สวัสดีครับ อีสานบ้านเฮามาแล้วครับ เทื่อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งเทียนวัดศรีประดู่ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี มาเบิ่งการทำเทียน เพิ่นเฮ็ดเทียนเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ประมาณเกือบ 100% แล้วครับ เหลือตกแต่งเก็บรายละเอียดจักหน่อย แล้วก็จะเคลื่อนเทียนไปสู่ทุ่งศรีเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี อีสานบ้านเฮาจึงฟ้าวมาถ่ายทำเทียนวัดศรีประดู่ ก่อนที่จะเคลื่อนไปทุ่งศรีเมืองนะครับ เป็นเทียนติดพิมพ์ขนาดกลาง สวยงามแฮงครับพี่น้อง ตอนนี้คือบรรดาช่างเพิ่นก็ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวเก็บรายละเอียด ก่อนจะเคลื่อนเทียนไปทุ่งศรีเมือง รูปร่างสวยงามแฮงครับพี่น้อง รูปหุ่นต่างๆ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติ ตอนนี้คือเรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นเพิ่นก็สิเคลื่อนเทียนลงนะครับ จะเอาเทียนออกจากโรงเทียน พี่น้องเบิ่งติล่ะครับ ขั้นตอนการเคลื่อนเทียนขนาดใหญ่ของวัดศรีประดู่ออกจากโรงเทียน เพื่อจะเอาไปโชว์อยู่ทุ่งศรีเมือง พี่น้องเฮาซอยกันหลายครับ เป็นทีมงานของวัดศรีประดู่ บ่ว่าจะเป็นช่าง จิตอาสานะครับ ซอยกันนะครับ หมุนกลับไปหมุนกลับมานะครับ หลายสิบคนนะครับ ในการเอาเทียนขนาดใหญ่เป็นรถเทียนออกจากวัด พี่น้องเฮาก็เบิ่งหลายนะครับ คนเบิ่งก็เบิ่งหลาย อีสานบ้านเฮาก็มาถ่ายทำให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันในช่องยูทูบอีสานบ้านเฮา ในงานแห่เทียนประจำปี 2565 ของชาวจังหวัดอุบลราชธานี ตอนนี้คือเพิ่นก็กำลังเคลื่อนเทียนนะครับ เคลื่อนไปนะครับ เพื่อจะหักรถเทียนนะครับ มาทางด้านหน้า แล้วก็เอารถไถมาลากเทียนไปสู่ทุ่งศรีเมือง ให้พี่ให้น้องเบิ่ง แล้วก็เพิ่นจะมีนางรำ มีเครื่องเสียงแห่กันไปนะครับ ม่วนแฮงครับพี่น้อง เป็นงานประเพณีแห่เทียนพรรษาของชาวจังหวัดอุบลราชธานี เทียนที่พี่น้องได้เบิ่งในขณะนี้เป็นเทียนติดพิมพ์ของวัดศรีประดู่ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี